ขออนุญาตเก็บเบื้องหลังนะครับ
ไอ้ ลองเอานอนเหมือนมึงดู นอนเอามานอนที่
วันนี้เหรอ
อืม
ใช่เพราะแกเอามุมสูง
ต้องเอาพื้นที่ก่อน ถ่ายง่ายใช่ไหมพี่
มันจะอยู่บ่ไกล background
อ๋อ
เอา background แบบไหนคะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
มันมีกระถางอยู่แล้วหนูเอากระถาง
เอาไทย
มีดอกไม้เอาดอกไม้ไหม
เอาไทยเฉพาะ เอาไทยเฉพาะหน้าเพราะอย่างนั้นก็ได้
อ๋อ
เน้นหน้าก่อน
เอานี้เดี๋ยวมันจะมีสีฟ้าสีชมพูสีม่วง
แค่นี้
เอาสีชมพูก่อนหรือเอาสีฟ้า
เอาสีนี้ก็ได้เอาลงมาลงตรงนี้
เอาแสงเพิ่มไหม
เอาไฟแบบมา
ด้วย
ยิ้ม
ตาใดก็บ่ปากเลยบัด
เอาเยี่ยมหน่อยค่ะคนสวย
ปากไม่เหรอ
เยี่ยมเด้อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
โอ้มันเห็นกล่องใคร
ใช่แกจะชอบมองกล้อง
เยอะมากนะเยอะเยอะ
มองอะไรที่มาส่องตัวเองเนี่ย
เยอะมาก
เยี่ยมเด้อเยี่ยมแล้ว เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว
เปลี่ยนชุดได้ไหมคะเปลี่ยนเสื้อได้ไหมคะ
เดี๋ยวให้เปลี่ยน
เนาะเอาอะไร
เยี่ยมแล
เดี๋ยวให้แกลองปรับแสงดู
้ว
เอาไม่ให้ปากบูดนะลูกยิ้มนะลูก
ยังสนใจอันใหม่ๆอยู่
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายตายจะ
กำลังตื่นเต้นน่ะ
ตื่นใหม่พร้อม
กำลังตื่นเต้น
แล้วมันจะฉี่ฟอง โอ้ยค่อยนอน
ตื่นใหม่พร้อม ว้า
ใช่ เดี๋ยวนะแม่ไปเปลี่ยนหัวแป๊บนึง พ่อเรียกพ่อเรียก
ใช่ ใช่
เออหนู
ตื่นยังคะ ตื่นยังลูก ใช่เอ้ย ตื่นยังคะ ตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว ตื่นแล้วใช่ไหมคะ ตื่นแล้วใช่ไหมเอ่ยใครคะ ว้า ใครเอ่ย
ทำไมทำปากอย่างนั้นล่ะลูก
ใครนะ ใครนะ วะ เพื่อนไหมคะเพื่อนไหม มีใครเพื่อนไหม เพื่อนไหมเพื่อนไหมคะ เพื่อนไหมเอ่ยเพื่อนไหมเอ่ย เพื่อนไหมนะ เพื่อนไหมนะ
คนมันขาวมันก็เลยชมพูไปหมดเนาะสีเดียวกัน
เพื่อนไหมนะ ตื่นใหม่อยู่ยังไม่ปรับวะ เพื่อนไหมนะเพื่อนไหมคะ
แม่จัดให้
อุ้ย <coughs> เพื่อนไหม ชาเอ้ย ตื่นใหม่ก็ต้องกินนมก่อนใช่ไหมลูก ว้า
เดี๋ยวเส้นไหนก็จะไปวาง
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
แต่เขาเห็นอันนี้อยู่
เขายังแปลกๆอยู่อะไรไม่รู้
แล้วเอา
มาใหม่ <laughs> มาใหม่ใช่ไหมลูกยังไม่เคยมายังไม่เคยเห็นเลย
ไม่เขาดูกล้อง
ใครคะ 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 ยิ้มแล้วยิ้มแล้วใครคะ ใครคะพ่อเองค่ะเพื่อนไหมลูกเพื่อนไหม เพื่อนไหมคะ เพื่อนไหมเอ่ยเพื่อนไหมนะเพื่อนไหมนะมีใครเพื่อนไหมนะเพื่อนไหมลูก เพื่อนไหม เพื่อนไหมมีใครเพื่อนไหม เพื่อนไหมคะ เพื่อนไหมเอ่ย เพื่อนไหมนะจ้ะเพื่อนไหมนะ เพื่อนไหมคะ อ่ะเพื่อนอ่ะเพื่อน
แสน
อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอ้ยดีอยู่เขามอง
เพื่อนอ่ะเพื่อน
หา
อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ถึงตาทั้งสี
เพื่อนเพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเริ่มซื่นแล้วพอ
ยิ้มเร็ว ยิ้มเร็วยิ้มเร็วยิ้มเร็ว
เริ่มสื่นแล้ว
ยิ้มเร็วยิ้มเร็วยิ้ม
วิ
เดี๋ยวหาน้ำเดี๋ยวหาความมัน
เพื่อน
ยิ้มเอ้ย
นี่ค่ะ
กำลังงงอีหยังวะอีหยังวะ
อืม
อะไรนะเจ้าแม่ชาใครไม่เล่นด้วยนะ
ดูกำลังงง อีหยังวะ
<laughs> ยังตื่นไม่สนิทพี่
อืม
ยังตื่นไม่สนิทก็ยังเล่นไม่ได้ ใช่ไหมคะ ยังไม่ได้กินนมเลย ใช่ไหมลูก ยังไม่ได้กินนมเลย พักก่อนนะลูก พักก่อนนะคะอ่ะ
ได้ไหมคะ
ยังไม่ค่อยได้
<laughs> เอามาเดี๋ยวให้พี่เขาเอามาเป็นนั่นก่อนเดี๋ยวพี่เขาจัดเอา ว่าจะใช้อันไหนได้บ้าง
จะ จะเออเบื่อแล้ว
<laughs> เอาให้ซื่นก่อนยังสลืมสลืออยู่
เบิ่งยิ้มเพิ่นน่ะเบิ่งแล้วเอ้ย
เพื่อนน่ะว่าไปยิ้มว่ายิ้มโอ้ย กูหลอกก่อนเลยตา ตานะลูก
ยิ้มเร็ว ยิ้มเร็วยิ้มเร็ว ยิ้มเร็วเยี่ยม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  ยิ้ม
อันนี้มันออกไปทั้งพุ่นดอกบ่ได้เข้าตา
ยิ
เนาะ ยิงไปข้างห้ลัง
ม
อ๋อยิ่งหลัง
ยิ้มเร็ว
เอาแค่ แสงกระทบมันเอา
แม่น
กระทบนิดหน่อย
ยิ้มเร็ว
อิหยัง
ในที่แฟลช
เป็นหยัง
มันที่เรากลัวมันเข้าตาน้องแกเลยบอกว่ามันไปข้างหลัง มันยิงไปข้างหลัง เปิดค่ะเปิดไหมลูกเปิดไหมคะ เปิดไหมคะ เปิดไหมเอ่ยใครจะเพิดนะชาจะเพิดไหมคะ
เบิ่งดูนี่
อ้าวจะกินเสื้อหมดแล้วค่ะเสื้อจะหมดแล้วค่ะ
ไป
เสื้อจะหมดแล้วค่ะ
ไกลแล้วไกลแล้ว
เอามือออก
เสื้อจะหมดแล้วค่ะ
พี่
มือออก
เมตตา
กันนะมา
เสื้อจะหมดแล้วค่ะ
ครับ
โอเค
ได้
และ
อันนี้
หนึ่งแล้วได้หนึ่งแอ๊ก
บังไฟไว้
ได้บังไปแบบ ได้หนึ่งแอ๊กละ
เอามือออกมือออกเนี่ย
เพิดค่ะเพิดค่ะ
ยิ้มไป
ว้า เปลี่ยนทาง พ่อต้องมาหยอกทางนี้
ยิ้มเร็วยิ้มเร็ว โอ้ยอยากส่งไหนหรอกเว้ย
อันต้องผมนี่ก็ได้มันเอียงบ่
บ่เดียงจ้ะบ่เดียง
ระวังนิดนึงระวังมันถึง
เอ้ย
ไม่ยาวไม่ท่อนเดียว
เอ้ ยอย่ามาพี่
ดูไป
อย่ามาดี เฮ้ยจ้า
ไม่แพงจ้ะ
เฮ้ยจ้า
โอ้ยบ่แม่นอยู่
ย่านดังเถอะย่านดังเถอะเคยจะฮะ เยี่ยมไหม ยิ้มเร็ว ยิ้มเร็ว โอ้ยสนใจแต่ผู้เดียวสนใจแต่ตากล้องบ่เหลียวมาเลยยิ้ม ยิ้ม
แปลก
น่า
ตอนนี้ยังไม่เคยเห็นเลยลูก
น่า
อันนี้มาใหม่
กว่าจะได้แต่ละ ตายักตายัก
เดี๋ยวถ้าแกตื่นดีมันก็จะยิ้มได้ครับตอนนี้ยังตื่นเหมือนตื่นไม่สนิท
ตื่นก็ดีก็ให้ละพ่อเอ้ย เอาคือเอานี่โปเกเต
นี่จ้า จ้าครับ
ไม่ เอาแสง
จ้าคร
อันนี้ก็ได้
เวลา
ับ
ได้
ยิ้มเลยครับยิ้มเร็วยิ้มเร็วเลย
ยิงแสงมันจะได้เยอะกว่านี้
พี่แม่เดี๋ยวมาพี่สนใจแต่อันเดียว นิชา นิชา ก็บ่เบิ่งแน่
มือนี้เป็นยังไงบ่สน
มัน
นี่เอาหน้า
ตาเลย
เป็นจังได
มน
คือบ่ฟังกันแน่คือบ่ฟังกันแน่
สนตาเลย
นะคือบ่ฟังกันแน่ ฟังแน่เฮ้ย
ยิ้มสวยหรือยังลูกยิ้มสวยหรือยังคะ ยิ้มสวยหรือยัง
อุ้ย ไหนพ่อดูหมวกหน่อยสิคะ
มื้อนี้ตาย้อยไปไหนก็บ่ยิ้มเต็มมือสิเอา
ดูหมวกหน่อยค่ะ
มันเป็นหยังมันเป็นหยังย่านดังแต่
ดูหมวกหน่อยค่ะ ดูหมวกหน่อยค่ะ
เริ่มละเริ่มละเริ่มละ
ไม่อะไรเคียงหัวเลยลูก
เริ่มหนหวยแล้ว
เริ่มละเริ่มหิวละ
เริ่มแล้ว เริ่มหิวแล้วเริ่มมองหานะ
เริ่มย่อหาแล้วเริ่มหนหวยแล้ว
หาอะไรคะ
เริ่มเหมือนละ
หาอะไรคะเพื่อนไหม เพื่อนไหมคะ เพื่อนไหมลูก
เปลี่ยนท่าเอาท่าไหนดีคะที่นี้
เพื่อนไหมเอ ย จะแลบดินแล้วแสดงว่าเริ่มแล้วเริ่มหิวแล้ว เพื่อนไหมคะ เพื่อนไหมเนาะ
เปลี่ยนชุดไหม
ออกแล้วนั่นน่ะ น้ำลายใหญ่แล้วผ้าเขาอยู่ไหน ผ้าเช็ดปากหน่อยค่ะ ผ้าเช็ดปากหน่อยค่ะ ชาเอ้ย
ตาบ่หัวเลย
ทางนี้ค่ะ ชาเอ้ยไหน อ๋อแสดงว่าเพิ่นเหี่ยวแล้วนี่นี่ เดี๋ยวต้องรอเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อน เปลี่ยนผ้าอ้อมเนาะ เปลี่ยนผ้าอ้อมเช็ดต
เปลี่ยนกันก็ได้ เช็คเบิ่งกันก็ได้
ูทาแป้งนะลูกนะ เพิ่งตื่นอารมณ์ยังไม่มาค่ะเพิ่งตื่น
เอามุมต้นไม้นี่
อารมณ์ยังไม่มาใช่ไหมลูก เพิ่งตื่นอารมณ์ชายยังไม่มา หิวด้วยนั่นหิวด้วยนั่น หิวด้วยยังไม่ได้กินสักหน่อยเลย ค่ะ นี่นะไปกินนมก่อนนะลูกมามิ้วก่อนไหม มามิ้วก่อนไหม
มามิ้วกันค่ะ
มามิ้วก่อนไหมคะ มามิ้วก่อนเนาะ มามิ้วก่อนค่ะ มามิ้วก่อน มิ้วก่อนนะคะ ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวแม่นาพาไปหม่ำมิ้วนะ
เขายกคอได้แค่แป๊บเดียว
<laughs> ยกได้อยู่น้อยหนึ่ง
น้อยเดียวเอง
น้อยหนึ่งไหมลูก ยกได้น้อยหนึ่ง เอ๊ะ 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 มิ้วก่อนเนาะมามิ้วมามิ้วค่ะค่ะมามิ้ว มามิ้ว
โวยวายโวยวายอย่าโวยวาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะมามิ้ว
โวยวายโวยวาย
มามิ้วใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่เอ้ยมามิ้วเลย มามิ้วเลย ได้มามิ้วแล้วค่ะ แต่ก็อารมณ์ดีนะลูกเนาะ
เปลี่ยนชุดไหมคะ
ได้มามิ้วแล้วก็อารมณ์ดีนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดนะคะเพิ่นเปิดเรียนแล้ว
ต้องเปลี่ยน ไปมานี่แหละ
โอ้
นึงก็ไปเมื่อเช้าเนี่ย
อืม
มีโบน้ำเนี่ย
แม่น
คนของไปเมื่อเช้าแต่ว่าเหมือนไป
แต่ว่าพากันมาหาซื้อตัวมัน
อ๋อ
ไม่มีขาย
เอา เอาไฟมานี่ก็ได้ก่อนเอาฉากจะข้าว
ครับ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  ช้างนี่ก็ตัดกันพอดีเห็นป่ะพี่ สีเข้มกับสีสว่าง
แม่อยู่จอด
เพราะว่าบ่อยากใส่แฟลชแห้ง
อืม
เอาหมอน
ยิ่งใส่บันนี้ยิ่งขึ้นบน
ครับ
ยิงบน
เดี๋ยวเปิดก่อนเดี๋ยวพี่เบิ่ง
น่ารักไหมนี่เอาแบบนี้ปะค่ะ ไหนไหนคนสวยลูกอายิ้มหน่อยนะคะ
เปิดไฟกันดู
อายิ้มหน่อยนะคะ
แป๊บนึงครับ
จะได้มามิวเนาะ เดี๋ยวจะได้มามิว เอาหมอนออกมา เอาอันนี้ออก
อ่ะจัดเอาเลยครับ
ไม่บอก
น่าจะ
เอาชิ้นเขียนชิ้นเขียนชิ้นเขียน
ว้า
ไม่ใช่ตุ๊กตานะคะ
ตาเลย
ไม่ใช่ตุ๊กตานะจะได้จับ
ถึงสุดเนาะ
เลอหรือยังคะเลอหรือยังคะ
นิชา นิชาก่อน
จะดิ้นอยู่นะถ้ายังไม่เลอ
ชาก่อนนิชาก่อนเออดีอยู่เขามองสีขาว นิชา ยิ้มยังลูก นิชาคะตีนเปียกไหมลูกอันนี้
เอาได้หรอครับ
เริ่มชินกับกล้องแล้วลูกกล้องนะครับ
อันนี้ออกไหม
กล้องค่ะอันนี้กล้องลูก
เหมือนเวิร์นแดงอ้วน
ว้า
นิชาคะ
ว้า
นิชาเอ้ยเอาอีกแล้ว
วันนี้ยิ้มยากหน่อยค่ะ
นิชาคะ
ยิ้มยากหน่อยอากาศไม่เป็นใจเลยลูก
เดี๋ยวเอาเพยิ้มเพยิ้มเพยิ้ม
เออ เอากระจกมาล่อ
นี่
ก็ไม่ได้สวย
เดี๋ยวยาย
เอาเรื่องนึงก็ได้เพราะว่าจิลงเป็นของ
เอาของเขา
ไม่ต้องบอกออกก็ได้เพราะเขาไปยิ่งแบบนี้ เอาแต่ของเรียนเรา
เอามุมนะ
โอเคพอ ดีช่วยกันแล้วมันกินตกเลย
เยอะนะ
แม่เล็กแนมดีๆค่ะแนมดีๆค่ะ
ขาลงแน่ดอกว่า
โอ้
แนมดีๆค่ะใกล้กว่านั้นแม่เล็กเข้าไปใกล้กว่านั้น
โอ้
มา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 
หิวแล้วเหรอลูกนิชา
อุ้ย
อันพึ่ง
ใครคะ ใครลูกใครเอ่ย
ไหนพึ่ง
ใครนะ
พึ่งใจ
ใครนะ
เอาไว้ได้เลยนะยิ้มหรือยังลูกยิ้มหรือยังคะ
มาทั้งทีทั้งที
ยิ้มหรือยัง
ไปทางนั้น
ทาง
ปั๊บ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 ปุ๊บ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 
นิชานิชานิชา นิชา
ปุ๊บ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 
ยิ้มหรือยังลูกจ๊ะเอ๋ยิ้มหรือยังเอ่ยยิ้มหรือยังคะ นิชา นิชา
เฮ้ยอยู่คนเดียวไม่ชอบเลยลูก
นิชาแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ ยิ้มหรือยังคะ
เพิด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 
เออที่ใจละ
อ่ะจับก่อน
เพิดเพิด เพิดเพิดเพิดเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วแม่นะปรับอารมณ์ก่อนปรับอารมณ์ก่อนเหนื่อยแล้ว
เอา หิวนมแล้วหิวนมแล้ว
เหนื่อยแล้วค่ะ
เอาตอนไหน
เหนื่อยเลยลูกเหนื่อยเลยคะ
หิวหรือยังคะ
สว่างเกิน
ไม่ยิ้มเลยมื้อนี้
เพิดเพิดเพิด
มื้อนี้ไม่ยิ้ม
บ่ยิ้ม
เพิดเพิดเพ
เลย
เลยเพิ่นหิวได้ยายเพิ่นนั่นแหละอารมณ์ดี
ิด
กินหลาย
ทั้งอากาศมื้อนี้เป็นชื้นๆเอาๆจังไดบุ
เอาใส่ชุดนี้คือตาหักแท้วะ หิวหรือยังลูก
ใครคะ
ปั๊บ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 
ชา ชาเอ้ยชาเอ้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ชาเอ้ย
นิชาคะ
ได้ตนานี่แหละ
อะไรนี่ลูกอะไรคะ
เออ
มันเหนียวเลยลูก ว้าถุงเท้าเหนียวจังเลย
โอ้ยุงทั้งยุงแมงวัน หิวหรือยังนะ
เอาวะเอาวะ
หิวหรือยังนะ
ไม่ต้องพูดคำว่าหิว <laughs> นมก็ไม่ต้องพูด
เอาไปเรื่องนี้
ได้ยินปุ๊บมาเลย
เดี๋ยวให้เขากินนมแป๊บนึงได้
เอาเรื่องนี้
ได้ยิน
ไหมคะ
ใช่กินเลยค่ะ
ปุ๊บ ได้ยินปุ๊บมาเลยใช่ไหมลูก
ขันเพิ่นสงสัยเพิ่นบ่กินบนบ่
ได้ยินคำนี้ไม่ได้อ่ะให้อิ่มก่อนแม่
โตมาลงมา
ส่งสียากเพราะอิ่มไม่อิ่มก็ยากสิคะใช่ไหมลูกไม่อิ่มก็ยากสิคะแถมโซนนี้ไม่มีลม
ชอบอันนี้ เอ๊ะชุดนี้จะสร้างเหรอแม่
เอาหม่ำไม่ก่อนนะคะ
หม่อมมิ้วก่อน
ก่อนนะลูก
พักยกก่อนนะลูกพักยกพักยกพักยกหม่อมมิ้วก่อน
เอาค่ะเนี่ยเอามือโดนเหตุความถ่ายเลย
หม่อมมิ้วก่อน มิ้วก่อนค่ะ
เอาเดี๋ยวยิ้มเลย
มิ้วก่อนค่ะ
ยิ้มเลยลูก
มิ้วก่อนนะ พ่อมาดู ค่ะค่ะพ่อมาดูของ พ่อมาดูใช่ไหมคะพ่อมาด
เออชอบอูย่างนี้
พ่อมาดู ออกแล้วค่ะ ออกแล้วใช่ไหมลูกออกแล้วค่ะพ่อมาดู พ่อมาดู
น่าช่างพี่
ออกแล้วค่ะ พ่อมาดูจะออกแล้วค่ะ ให้ลูก ออกแล้วค่ะ
ฉันจะโชว์พุงไม่ได้ลูก
พ่อมาดูพ่อมาดูจะออกแล้วค่ะ ออกแล้วค่ะเอ๋ เอ๋ไหมไม่เอ๋
จะโชว์ไม่ได้ค่ะ
ไม่เอ๋ใช่ไหมคะว้าย
จะโชว์ไม่ได้ค่ะ
ออกยังคะ
เอาไหมเอ่ยเอาไหมเอ่ย
ออกอีกไหม อีกนิดไหม
ที่ก่อนกดบัวเขาไปธนาคารเป้กว่า
ว้า
แม่เด็กขิมเลยมาสวน
อ่ะยิ้มเลยลูก ยิ้มเลยค่ะ
ยังอารมณ์ไม่ดีเลย
นิชานิชานิชา
ว่า อารมณ์ไม่ได้อารมณ์ไม่ได้ อารมณ์ไม่ได้หรอก
นี่นั่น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 ไปยันตั้งสิปันใดเด้
เป็นอะไรคิดเนี่ย เป็นอะไรคะทำไมอารมณ์ไม่ได้คะ งอแงด้วยงอแงปกติไม่งอแงนะคะ
เพิ่นสงสัยเพิ่นนอนบ่อิ่มสงสัย
น้ำบ่อิ่มพอจกออกจากอู เดี๋ยวหายายแล้วเดี๋ยวหายายแล้ว
เอ๊ะ โอ้ เช้า เช้า
มันจะได้ฉากอุ้ม
เช้า
จัดฉาก
ความขึ้นได้แบบความโลด
จัดฉาก
เช้า
ก็เยอะ
ได้ไหมเอ่ย
แน่แน่แน่
นิชาลูก
นี่เป็นไงคะ
เอ้
นี่เป็นไงคะ
ยไปกีโปะมา
แน่
เอาลงแล้ว เอาลงเอามือลง
ปุ๊บปุ๊บ เอ๊ะโอ้โห หัวไหนคะไหนมาได้ไหมคะ พอมาได้ด้วยค่ะ
ไม่เยี่ยมเลย
นี่
เออกอดบัวละอ่ะ
พอมาดู พอมาดูเลยค่ะ
ไปสั่ง
โอ้อิ่มมากเลย อิ่มมากเลยค่ะ กินเยอะกินเยอะก้มหน้านิดนึงก้มหน้านิดนึง
หายใจไม่ออก
ก้มหน้าค่ะ ก้มหน้าค่ะ เออนั่นแหละตั้งตรงไว้
โอ้หน้าแดงหมดเลย
ตั้งตรงไว้ตั้งตรงไว้ตั้งตรงไว้อะเลอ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 เลยลูกเลอเลยคะ เลอเลยคะ
หูแดงหมดเลย
ว้าชาเลอ
หายใจออกยัง
ชาเลอ
หายใจออกไหม
ออกอีกไหมออกอีกไหม ค่ะออกอีกไหม ว้าออกอีกไหมนะ
เอาลงอูเอาลงอูก่อนนะ เอาลงอูแล้วให้เขาเงียบๆแม่แล้วค่อยๆนะ
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นั่นบ่มีที่ก่อน ไอ้
เดี๋ยวป่วยเขารักคุณแม่
ปลั๊กไฟพ่วงๆไหม
ปลั๊กไฟ
เออปลั๊กพ่วงไหม
ปลั๊กพ่วงมีอยู่
นี่แล้ว
เอามา เพราะมันอยู่ได้หมุนหามุมได้
วันนี้ยิ้มยากจริงๆวันนี้เป็นเสือยิ้มยากเลยลูกเป็นเสือยิ้มยาก เป็นเสือยิ้มยากเลยยิ้มยากเลยใช่ไหมคะ ยิ้มยาก
จะกล้วยนอน
ใช่ยิ้มยากเลย
จะกล้วยนอน
เอ๋ไหมเอ๋ไหม ตาเหลือนแล้วค่ะเอ๋แล้วค่ะตาเหลือนแล้วค่ะ ตาเหลือนแล้วจะกินไหมล่ะ ยังไม่อิ่มเลยลูก
อิ่มแล้ว
พอไหมพอไหมไม่แย่งไม่แย่งเดี๋ยวเขาจะลอง
ให้ปลาฟังกินก่อน
ค่ะเอ๋
เอ้า
พ่อกับแม่ไปซื้อกับข้าวนะ
ข้าวได้อุ่นไหมข้าวได้อุ่นไหม
เดี๋ยวจะดูก่อน
พ่อกับแม่ซื้อกับข้าวให้อยู่แต่อุ่นกับข้าวไว้แล้ว
เอ๋ เอ๋
เอ๋
เอากระถางใหญ่นั่นออกไปให้หน่อย
คาถา
เอาไปตรงนี้
จ้าเอ๋เราไม่เจอพุงค่ะเราไม่กินพุงค่ะอะดึงดึงดึงอะบิบบับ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 อะจ้าเอ๋ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ ชาค่ะมันยังมันช่วย
เอาให้หลับ ให้จับขนมันให้ไหม แม่จะได้จับไป
ได้ค่ะแม่มีความสามารถ
สองมือไหม คือเสร็จแล้ว นี่
ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อยค่ะ มันได้ท่าเดียวเหรอลูก ทั้งวันมีแต่ท่านอน
ง่วงตาแดงเลยเนี่ย ตาเยิ้มเลยนะ ปกติไม่ตาเยิ้มขนาดนี้นะลูกนะ ตาเยิ้มเลยค่ะตาฉ่ำเลย
ได้ค่ะได้ได้ ไปครับ
ยากอยู่ไม่ง่ายเลย อาจารย์อาจารย์ จ้ะ
ยิ้มหรือยังคะ ยิ้มหรือยัง ยิ้มหรือยังลูก ยิ้มหรือยังนะ
เอามั้ง
ยิ้ม
ค่ะ
ยิ้มหรือยังคะ ยิ้มหรือยังลูก
ยิ้มยังเอ่ย
ยิ้มยังนะ
นะคะ อุ้ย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  โดนหัวโดนหัว จะกินเลยลูกจะกินเลยฮะ จะกินจะกินชาจะกิน
เข้าปากค่ะ
หัวหัวหัว
เข้าปากค่ะลูก เข้าปากนะคะ
นมให้หน่อยนมให้หน่อย
นะคะ โอ้แทงตาตัวเองเลยระวัง กำกำระวังแทง มันน่าเกลียด
It's summer somewhere, crack open the rosé. To be honest, I like it better than champagne. When the weather is warm and the days are long, it's summer somewhere, I'm already gone. It's summer somewhere, they're bathing in the sun, toss their suits on the towels and started to run. When the sand is hot and the waves are right, it's summer somewhere, I'm leaving tonight. Spinning Ferris wheel, the boardwalk lights. Come on, baby, hold on tight. Take off your coat, someday you'll find it's summer somewhere in your mind.